สวัสดีครับนี่เจอที่ตลาดครับ วันนี้อยากกินอะไรสักอย่างต้องมาเดินดูครับ นี่ครับก็มีของผักของดองของเผาผักดูไปก่อนครับ เดินไปเดินไปเรื่อยๆครับ ผักสด ราคาไม่แพงอันนี้ก็กำสิบบาทยี่สิบบาท อันนี้ก็ชุงชิ้น นี่หอยดองผักดอง ลูกชงขนมจีนลูกชงลูกชิ้นอยู่นี่อ่า ไข่ไก่ นี่ก็เป็นพวกเครื่องแกง ไก่ครับ ไก่มันก็จะมีเนื้ออยู่หน่อยอยู่ตรงนี้ เนื้อเสือร้องไห้ นี่ครับ สิ่งที่อยากกินวันนี้ ที่ตามหา นี่ครับ ผมจะกินไส้อ่อน เนี่ยใส่จานไอ้หยิบใส่เฮียบอกโอ้ไม่มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งใส่ให้หมดเลย โลสองร้อยยี่สิบเฮียบอก ไปมาหย่อนหนึ่งคิดร้อยเก้าสิบอ่าครับผม โอเคจัดไปหนึ่งกระสอบเอ้ยหนึ่งถุง ร้อยเก้าสิบบาทครับเฮียลดให้สิบบาท จากสองร้อยครับผม ใส่ถุงก่อนนะครับรอรับของจ่ายตังค์ นี่ก็เฮียกำลังทอนตังค์เลยนะครับผมนี่ก็เนื้อหมู ไปครับรับตังทอนครับผมนี่ก็หัวจงหัวใจ ตับม้ามก็อยู่นี่ครับไส้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ของแล้วนี่ก็เป็นซี่โครงหมูครับ ไว้นี่ครับใส่ไส้อ่อน เดินไปเดินมาลืมครับลืมผักกับพริก กลับมาหายายครับนี่ เอาผักกับพริก ยายขายอย่างละสิบบาทครับร้านยายขายถูก
นี่ครับยา
นี่ครับผักกับพริกนะมาพอมาถึงบ้านนะครับลืมครับนี่ครับเครื่องต้มยำนี่ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ก็สลงสลัด นี่ก็เป็นแกงถุงครับ ก็อร่อยครับร้านนี้เคยซื้อกินอยู่ นี่ก็เป็นขนมปัง นี่ก็เป็นของสดของทะเลครับ หมึกกุ้งหอยปูปลานี่ครับ นี่นี่ครับใส่ต้มเสร็จใส่แต่พริกครับผม มา สักหน่อยสักหน่อยสิ่งที่อยากมานาน นี่ครับ นี่ครับไส้ ไส้ต้ม ไส้อ่อนนี่ครับคำแรก มันจะอร่อย หวานหอมอยากกินอยากกินวันนี้เลยจัด อีกคำหนึ่งครับ จุ่มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่มอ่าขึ้นไป ครับผม สุดยอด อร่อย